สิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงพระราชดำริไว้นะครับ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งพระสงฆ์นิกรคนไทย น้อมนำเอามา แล้วก็ขนานนามว่านั่นคือศาสตร์พระราชา และช่วงนี้แหละครับ ที่เราเจอวิกฤต ความสนใจแล้วก็ความชัดเจนว่าศาสตร์พระราชาแนวพระราชดำริเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนั้นสามารถที่จะทำให้เราอยู่ได้อย่างยั่งยืน ถึงแม้ว่าจะไม่ร่ำรวยฟู่ฟ้ามากนักนะครับ แต่ก็ยั่งยืนและก็สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ช่วงที่ผ่านมานั้นคุณบุษรินทร์ติดตามเรื่องนี้มาตลอดนะครับ สถานการณ์ ในการน้อมนำเอาแนวพระราชดำริด้านเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ณขณะนี้เนี่ยคุณบุษรินทร์ช่วยประเมินนะครับว่ามีความแตกต่างจากช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาสักขนาดไหน
ตอนนี้เราอาจจะต้องมาตั้งคำถามใหม่ว่าไม่ใช่แค่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่แก้วิกฤตได้ แต่เราอาจจะต้องน้อมนำสิ่งนี้มาใช้ก่อนจะเกิดวิกฤตหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ก่อนนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าจากที่ดูปรากฏการณ์ช่วงที่ผ่านๆมานี่ก็จะเห็นเลยว่าเวลาเกิดวิกฤตใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นไล่ไปตั้งแต่วิกฤตน้ำท่วมอุบล
ครับ
ตอนนั้นจนกลายมาเป็น #Saveอุบล แล้วก็มีคนเข้าไปช่วยเหลือมากมาย
ครับ
จนหลายคนรู้สึกว่าเราอาจจะต้องมาแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งกันแบบยั่งยืนได้หรือยัง
ครับ
มีหลายโมเดลที่โคกหนองนาใช้แก้ปัญหาเรื่องนี้นะคะ
อือฮึ
อย่างหลุมขนมครก ลุ่มแม่น้ำป่าสัก
ครับ
ที่เอามาแก้ปัญหาแบบนี้ คราวนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดจากวิกฤตครั้งนั้นนี่ก็ทำให้เห็นว่ามีเกษตรกรหลายคนรู้สึกว่าตัวเองอยากจะมาปรับพื้นที่ของตัวเอง เพื่อให้แก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งได้ แต่พอจบวิกฤตของอุบลไป จบวิกฤตน้ำท่วมไป เรื่องนี้ก็เงียบไป แต่ว่าที่เห็นว่ากระแสมันกระเพื่อมแรงมากๆ ก็คงจะเป็นโควิด-19 หลายคนรู้ดี
ครับ
ภาคการผลิตหยุด
อือฮึ
การขนส่งอาหารหยุดชะงักไปทั้งหมดเลย คนที่มีอาหาร
ครับ
คนที่มีเงินบางทีซื้ออาหารไม่ได้
ครับ
อาหารเลยเป็นวิกฤตอาหารเลยทำให้เรารู้สึกว่ามีหลายคนที่ตื่นตัวกับเรื่องนี้มากขึ้น
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่การทำโคกหนองนาแล้วก็จะจบ แต่มันหมายถึงการพึ่งพาตัวเองได้ในช่วงที่วิกฤตมันก็เลยทำให้เห็นคนหลายกลุ่มมากๆที่ออกมา ไม่ใช่แค่เกษตรกร ไม่ใช่แค่คนที่เป็นวัยเกษียณแล้ว แต่คนวัยทำงานหรือแรงงานเอง หลายคน ได้รับผลกระทบหนักค่ะ กลับบ้านไปอยู่ที่ชนบท เตรียมที่ดินของตัวเอง ปลูกผักเลี้ยงปลา อันนี้เป็นภาพที่ชัดมากว่า ดิฉันก็ไปสอบถามเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติที่เขาจัดหาการเรียนรู้องค์ความรู้ของเรื่องนี้
อือฮึ
เขาก็พูดตรงกันว่ามีวัยรุ่นหลายคนที่เข้ามาเรียนรู้ใหม่ แล้วตัวชี้วัดที่วัดได้เลยว่ามันขยายผลจริงๆ คือคนที่ไปเรียนที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องที่ชลบุรี มีมากเลยค่ะ ต้องจองกันล่วงหน้าเป็นเดือนเป็นปีก่อนหน้านี้ไม่มีขนาดนี้
ครับ ครับในขณะที่คนรุ่นใหม่บางคนอาจจะตั้งคำถามเรื่องแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเป็นไปได้หรือทำได้จริงหรือเนี่ยครับก็มีคนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่หัน
ค่ะ ค่ะ
มาศึกษาเรียนรู้ไม่ใช่แค่นั้นทำเองด้วยนี่อาจจะเป็นข้อพิสูจน์ได้นะว่ามัน
ใช่
เกิดขึ้นได้
มันขยายผลได้จริงๆนะคะไม่ใช่แค่ช่วงโควิดด้วยอาจจะมีเด็กวัยรุ่นหลายคนที่เริ่มคิดได้มาก่อนหน้านี้ดิฉันขอยกตัวอย่างสักคนหนึ่งน้องแม็กพีรวิทย์คนนี้เคยไปทำข่าวไปสัมภาษณ์น้องเขาที่บ้าน
ครับ ครับ
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้มาจากวิกฤตอะไรเลย มาจากวิกฤตของตัวเองที่อยู่ในใจของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยไม่อยากจะใช้ชีวิตตามกรอบที่ครอบครัววางเอาไว้ให้ก็ออกจากโรงเรียน แล้วก็ไปทำพื้นที่เกษตรในบ้านของตัวเองเป็นแปลงเล็กๆในกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละค่ะแล้วปรากฏว่าน้องแม็กเนี่ยเขาก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่พอเขาทำแล้วเพื่อนๆก็ตั้งคำถามว่าอ้าวไม่เรียนเหรอแล้วคุณจะทำงานอะไรแต่ปรากฏว่าพอช่วงวิกฤตโควิด -19 ค่ะมันเป็นบทพิสูจน์หนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆเขาอีกหลายคนกลับมาหาน้องแม็ก
ครับ
แล้วก็มาบอกว่า มาบ้านแม็กไม่ต้องเสียเงินเลย มาบ้านแม็กมากินข้าวฟรีได้เลยวิกฤตโควิดที่ไม่มีเงิน
อือฮึ ครับ
แต่มีเพื่อน
ครับ
ที่มีพื้นที่แล้วก็แบ่งปันได้ด้วยปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคะปรากฏว่าเด็กคนนี้มีเพื่อนเป็นเครือข่ายที่ไปทำเกษตรด้วยกันเขาไม่ได้ทำแค่พื้นที่บ้านของเขาเอง
ครับ
แต่เขาไปช่วยที่อื่นด้วยไปไปมามาปรากฏว่าน้องแม็กคนที่ไม่มีเงินไม่ได้มีที่ดินไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมายนะคะได้ที่ดินมาฟรีๆจากเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติด้วยกันเองให้ที่ดินน้องแม็กแล้วก็ให้น้องแม็กกับเพื่อนๆมาช่วยกันทำตรงนั้นน่ะให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้ชุมชนมาเรียนรู้ปรากฏว่าเขามีที่ดินในตอนนั้นเลยแล้วเขาก็ทำที่ดินให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เคยมีพระราชดำรัสไว้นะครับว่าขาดทุนของเราคือกำไรของเราก็นี่แหละปรากฏชัดเจนเป็นรูปธรรมด้วย
ถูกต้องค่ะ ถ้าถามว่า our loss is our gain รูปธรรมคืออะไร คำว่าแบ่งปันนี่อาจจะไม่ใช่มีแค่น้องแม็กหรือว่าคนรุ่นใหม่ที่ดิฉันยกตัวอย่าง คนที่รวย คนที่เป็นนักธุรกิจมีเงินมีต้นทุน ก็มีแนวคิดลักษณะนี้ที่เกิดขึ้นในสังคมเหมือนกัน อย่างคุณวรเกียรติเนี่ยค่ะ เขาเป็นเศรษฐีก็ว่าได้นะคะ เขามีที่ดินหลายไร่มากเลยที่หนองจอก แต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเอาที่ดินตรงนั้นไปทำโคกหนองนา
ครับ
ดิฉันก็ถามว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนี้ เขาบอกว่าหลายคนบอกว่าเขาบ้า เขาบ้าที่เอาที่ดินตั้งมหาศาลเนี่ยไปทำโคกหนองนา
ขายนะห้างสรรพสินค้ามาซื้อ
ใช
ตั้งคอ่นโดมิเนียมอาคารชุดอะไรก็กำไรนะ
แต่เขาตั้งคำถามกลับดิฉันน่าสนใจมากเลยค่ะเขาบอกว่าผมบ้าที่ผมเอาพื้นที่มาทำอากาศบริสุทธิ์เอาพื้นที่มาทำอาหาร
ครับ
แล้วพื้นที่ของผมก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นเพราะมันอยู่ชานเมือง
ครับ
กับคนกรุงเทพที่ไปซื้อที่แพงๆแล้วก็อยู่ในที่รถติดมลพิษก็เยอะมีอาหารสารเคมีเต็มไปหมด อันนี้ไม่บ้าหรอ เขาก็ถามกลับแบบนี้
อ๋อครับโอ้โหใครบ้ากันแน่
ก็เป็นการสิ่งที่น่าสนใจว่าตกลงใครบ้ากันแน่
ครับ ครับ
แล้วตกลงความเชื่อแบบนี้มันไปอยู่ที่เขา
อ่าฮะ
ได้ยังไงนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาได้มาคือเขาลงทุนเขาลงเงินไปก็จริงแต่เขาได้เพื่อนเขาได้เครือข่ายที่มีหัวใจแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เขาได้มาแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้ทำ
อ่าฮะ
ประโยชน์แม้จะเสียไปถือว่าเป็นขาดทุนแต่กำไรที่กลับมามันมหาศาลมากกว่านั้นในความคิดเขา
ซึ่งอาจจะไม่ใช่ตัวเงินกำไรที่อาจไม่ใช่เงินและไม่รู้ว่าจะตีค่าเป็นเงินเท่าไหร่บางคนบอกว่าไม่มีความหมายเลยเพราะไม่ใช่เงินบางคนก็บอกว่ามันมีค่ามากจนไม่รู้ว่าจะตีค่าเป็นตัวเงินเท่าไหร่
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ค่ะและสิ่งที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นน้องแม็กที่เป็นกรณีของเด็กที่มีใจทำ
ครับ อ่าฮะ
หรือคุณวรเกียรติที่มีต้นทุนทำก็ตามแต่ทั้งสองคนเหมือนกันคือมีแนวคิดของการแบ่งปันแล้วก็มีหลักของ our loss is our gain ที่เอามาใช้เหมือนกันและที่สำคัญคือทั้งสองคนนี้คิดตรงกันว่าพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อนวิกฤตทุกวิกฤตคือสิ่งที่ยั่งยืนที่สุด
ครับ อ่าฮะ ที่คุณบุษรินเล่าให้ฟังนี่ดูเหมือนว่าเป็นคนที่มีความพร้อมอยู่แล้วที่จะมาใช้แนวเศรษฐกิจพอเพียงมีข้อวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าโธ่ก็คนก็ไม่มีที่ดินก็ไม่มีจะไปทำเกษตรได้ยังไงโคกหนองนาจะทำได้ยังไง
อืม ค่ะ อืม
จะมาพอเพียงได้ยังไงเพราะมันไม่เพียงพอเราคงจะได้ยินเสียงวิพากษ์แบบนี้อยู่แล้วที่คุณบุษรินไปติดตามมาเนี่ยพบอะไรบ้างที่เขาวิพากษ์แบบนี้จริงไหมแล้วก็มีคนที่เขาบอกว่าไม่พร้อมเนี่ยเขาทำแนวเศรษฐกิจพอเพียงได้ไหม
อืม ถ้าพูดแบบนี้ก็อาจจะต้องมองไปที่คนเมืองแล้วจะเห็นภาพชัดว่าคนเมืองเนี่ยไม่พร้อมเยอะไม่มีที่ทำอย่างไร แต่ว่าสิ่งสำคัญที่มันจะต้องเกิดขึ้นก่อนคือความรู้หรือว่าแนวคิดค่ะมีคำหนึ่งที่น่าสนใจมากจากคุณวรเกียรตินี่แหละเขาบอกว่าโคกหนองนามันไม่ใช่การออกแบบพื้นที่แต่มันคือการออกแบบชีวิต
อืมครับ
แต่ละคนจะต้องออกแบบชีวิตของตัวเอง แต่สิ่งสำคัญคือคุณมีวิธีคิดแบบไหนในการออกแบบชีวิต ดิฉันยกตัวอย่างตอนนี้ที่จะเห็นการขยายผลของโคกหนองนามากๆเลยนะคะ
ครับ
อาจจะไม่ได้ข้อมูลทั้งหมด แต่ว่าเป็นสิ่งที่พอจะบอกได้คือชวนดู Open Chat Open Chat นี่คือ LINE ที่ตั้งขึ้นมาโดยกลุ่มโคกหนองนาก็คือเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ ถ้าคุณก่อเขตกดเข้าไปในนั้นนะคะ
ครับ
เขาก็จะมีข้อมูลของสื่อความรู้ที่มันเกี่ยวข้องกับโคกหนองนาทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีแผนที่ด้วยที่จะบอกได้ว่าจุดไหนมีโคกหนองนาอยู่ในประเทศไทยบ้าง ซึ่งตอนนี้ถ้าดูเฉพาะแค่ Open Chat ทั่วประเทศนะคะ มีมากกว่า1,000 จุด แต่อันนี้ไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทย ความจริงมันมี มากกว่านั้น แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างว่ามันค่อนข้างขยายผลชัดเจนว่าแม้แต่คนที่ไม่มีความพร้อม แต่เริ่มต้นด้วยหาความรู้ค่ะ
ทีนี้ผมวกกลับมาถึงบทบาทของรัฐบาล
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมีงบประมาณที่ออกมาสนับสนุน แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงว่าจะเป็นเรื่องของโคกหนองนาแล้วก็อาจจะเรียกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่รวมแล้วกว่าหมื่นล้านเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่
เยอะนะ
เยอะค่ะ ก็สิ่งนี้ทำให้เห็นว่าแม้ว่าจะมีงบประมาณที่รัฐเอามาให้ในการฟื้นฟูโควิด-19 แต่ส่วนหนึ่งก็ไม่ลืมที่จะนำมาช่วยนำมาฟื้นฟูเรื่องของการทำโคกหนองนาโมเดล อันนี้น่าสนใจนี่เป็นครั้งแรกๆเลยที่เราเห็นภาครัฐพยายามทำเรื่องนี้ แต่อย่างที่บอกคุณก่อเขตไปว่ามันจะไม่ยั่งยืนค่ะ ถ้าทำแล้วก็จบ ถ้าทุ่มเงินลงไปแล้วก็สร้างพื้นที่แล้วก็จบลงไป แต่มีตัวอย่างชัดๆ อย่างกรมพัฒนาชุมชนของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งตอนนี้เขามีเฟสแรกเนี่ยเขาพยายามหาพื้นที่ได้มากกว่า 20,000 กว่าแปลงแล้วค่ะ งบประมาณนี่อยู่ที่ประมาณ 4,000 ล้านบาทนะคะ ถ้าไปดูขั้นตอนที่เขาลงมือทำเนี่ยจะเห็นเลยว่าขั้นตอนแรกสุดเลย คือการอบรมคนก่อน คือได้พื้นที่มาแล้วต้องอบรมแล้วก็ให้ความรู้ก่อน
ครับ อือฮึ
เพราะเขารู้สึกว่าการมีความรู้ติดตัวแล้วก็การที่สร้างคนได้เนี่ยคือสิ่งแรกเลยที่จะทำให้เรื่องนี้มันยั่งยืนมากขึ้นนะคะ คราวนี้ค่ะสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือไอ้ 20,000 แปลงที่ว่านี้ค่ะ มันเป็นส่วนที่นำมาจากที่ดินของคนที่มีความพร้อมหรือสมัครใจ อันนี้คือเฟสแรกอย่างที่บอกนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือมันมีบางส่วนของที่ดินที่มันอาจจะไปทับซ้อนแล้วก็มีปัญหา เช่นที่ดินของอุทยานประกาศมาก่อนหรือชาวบ้านอยู่มาก่อน ที่ดินที่เป็นปัญหาตรงนี้ค่ะ
อือฮึ
ปรากฏว่ามีภาครัฐเริ่มเข้าไปมีบทบาทในการช่วยไกล่เกลี่ยทำงานกันแบบบูรณาการ มีทั้งกระทรวงเกษตร กระทรวงมีกรมป่าไม้หรือว่ามีของมหาดไทยเข้าไปช่วย เพื่อที่จะให้พื้นที่บางส่วนตรงนั้นนะคะที่เป็นปัญหาอาจจะมีสัก 7-8 พัน ในจำนวน 20,000 กว่าแปลงที่ว่านี้
ครับ
ที่มีปัญหาเนี่ยก็จะไปช่วยไกล่เกลี่ย แล้วก็เป็นส่วนน้อยที่จะเอามาช่วยทำให้เป็นโคกหนองนาหรือเป็นพื้นที่สีเขียว ช่วยกันแบบนี้เป็นจุดเริ่มต้นเฟสแรก
ครับก็คงไม่ใช่เฉพาะงบประมาณหรือตัวเงินอย่างเดียวนะครับที่ทำให้เกิดแนว ศาสตร์พระราชาหรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงกสิกรรมธรรมชาติจะเรียกว่าอะไรก็ตามทั้งหมดนั้นเนี่ยถือว่าเป็นคุณูปการสำคัญที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานเป็นมรดกอันสำคัญยิ่งให้กับพระสงฆ์นิกรคนไทยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณบุษรินทร์ครับ
ค่ะ